คณะกรรมการควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพนะครับและโรคจากสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพชรบุรี ก็ครั้งแรกของปีนี้ดำเนินการมาแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มี ปีหกห้าเนี่ยเราก็มีการตั้ง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในวาระพิจารณานะครับ อันนี้เนี่ย ก็ ก็ต้องเนี่ย ก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับ ทั้งในส่วนของสาธารณสุขโดยตรง มีการดำเนินงาน ก็ถูกตั้งเป็นโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมปีหกสอง หลายภาคส่วนนะครับ ทั้งองค์กรปกครองอันนี้นะครับ
เป็นผู้ช่วยเลขานะคะพร้อมด้วยผู้ช่วยณรงค์ฤทธิ์นะคะจะมีสองท่านด้วยกันนะคะผู้ช่วยเล
ก็ตามมาตราสิบ
ขานะคะ จากการประชุมครั้งที่หนึ่งนะคะสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อวันจันทร์ก็มีผู้เข้าร่วมประชุมสี่ท่านนะคะประเด็นการประชุมบาทคณะกรรมการนะคะ แล้วก็สรุปสถานการณ์นะคะแล้วก็
ผอ.สำนักงานป้องกันควบคุมโรครับผิดชอบในเขตจังหวัดเกษตรจังหวัดองค์การสังคมใครเป็น
ตั้ง
กรรมการจากนายกเทศมนตรี
แต่งตั้งแล้วท่านท่านนายกของ เทศบาลอำเภอเมืองนะคะแล้วก็เดินค่ะท่าน
เทศบาล ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรถ้าถ้ามัน ติดขัดอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยแก้ แล้วอบต.ล่ะครับ
ท่านนายก ห้วย
เพื่อจะได้บอกว่าหน้าตาเป็นยังไงชื่ออะไรตำแหน่งไหน เป็นหนึ่งคน ผอ.โรงพยาบาลชุมชนหนึ่งคนอันนี้ใครครับ
ผอ.นะคะเป็นหมอมีนนะคะซึ่งเป็นหมอผอหัวหน้ากลุ่มงานอาชีวนามัยของพระจอมเกล้าค่ะท่าน
ฝ่ายเลขาเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะในในประชุมใส่ไปด้วย